เทคนิคการตั้งเป้าหมายแบบเป็นเป้าหมายพื้นฐานเลยนะ ที่วันนี้ครูเอามาแชร์กันนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันก็ยังหาตัวเองไม่เจอ ฉันไม่รู้ว่าฉันมีความฝันอะไร ฉันก็แบบทำงานไป แล้วก็แบบใช้ชีวิตไปแบบธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่รู้ว่าเราควรจะตั้งเป้าอะไรนะคะ วันนี้นะครูเอาเทคนิคมาฝากกันเลย คือให้คุณลองคิด worst case scenario ค่ะ ของในชีวิตคุณ worst case scenario คืออะไร คือเหตุการณ์ที่คุณอาจจะไม่คาดคิดหรือเหตุการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในชีวิตคนเราทั่วไปเลย เช่น คุณจะแต่งงาน เดี๋ยวคุณมีลูก แล้วก็มีอะไรอีก พ่อแม่คุณไม่สบาย ตัวคุณไม่สบาย คุณติดโควิด แล้วก็มีอะไรอีก พ่อแม่คุณติดโควิด บ้านคุณอาจจะไฟไหม้ บ้านคุณ โดนขโมยขึ้นบ้านอะไรแบบเนี้ย ไอ้พวก worst case scenario หรือเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดเนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกอะไร มันเป็นสิ่งที่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้กับคนทั่วไป สมมติว่าคุณกำลังจะแบบแต่งงาน แล้วคุณก็ใกล้จะแบบคุณอยากมีลูกอย่างเงี้ย คุณก็คิดไว้เลยว่าลูกคุณเนี่ยควรจะเรียนที่ไหน คุณจะต้องหาเงินเท่าไหร่ในการที่จะคลอดลูก คุณจะต้องส่งลูกเรียนใช้เงินกี่บาทอย่างเงี้ยนึกออกปะเนี่ยแหละคือเป้าหมายในการเก็บเงินของคุณอย่างเงี้ย มันก็เป็นได้ หรือว่าสมมุติว่าพ่อแม่คุณเนี่ยอาจจะลองคิดว่าเขาติดโควิด แล้วคุณจะบริหารจัดการยังไง เพราะถึงเวลาที่มันเกิดวิกฤตจริงๆอ่ะคุณไม่มีเวลามานั่งคิดหรอก เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะทำไม จะสติแตกตอนแบบ เวลาที่เราเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันแบบน่ากลัวหรือที่เราแบบไม่ทันตั้งตัว คุณไม่เคยคิดมาก่อนเลย แล้วพอเจอชีวิตจริง คือคุณจะสติแตกนึกออกปะดังนั้นวิธีการที่จะตั้งเป้าหมาย อะไรก็แล้วแต่หากใครยังคิดไม่ออกครูอยากให้ทุกคนนะคะ วางแผนไอ้เรื่องพวกนี้ไว้ก่อนเลย เรื่องที่มันจะอาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้นะคะ และนี่นะคะก็คืออาหารสมอง สอง นาที ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ